ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนสู่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถานที่ที่จะหล่อหลอมให้ทุกคนเป็น Frontier Scientist เพราะเรียนวิทย์จะช่วยให้ทุกคนคิดและทำได้มากกว่า โดยทักษะทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มข้น และรากฐานความรู้ที่เข้มแข็ง ต่อยอดสู่อาชีพที่หลากหลาย พร้อมเผชิญความท้าทายของโลกยุคใหม่ ภายใต้สภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและปลอดภัยในรั้วม่วงแห่งนี้ ด้วยการสนับสนุนจากทุกคนในครอบครัวของเรา วิทยามช
Scientist จากมช จะมีความสามารถที่ครบทั้ง soft skill hard skill และเป็นพลเมืองคุณภาพของโลกใบนี้ มีความฝันในการค้นหาตัวเอง พร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึง รู้จักใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาดในการเรียน การทำงาน และพร้อมสื่อสาร พร้อมก้าวไปสู่โลกกว้าง อย่างมั่นใจ
ที่นี่เราจะบ่มเพาะให้นักศึกษาเป็น Scientist ที่มีทักษะทางวิชาการที่เข้มข้น พร้อมก้าวสู่โลกการทำงานจริง ผ่านการฝึกงาน สหกิจศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต และฝึกประสบการณ์กับนักวิจัยระดับแถวหน้า ผลิตผลงานวิจัยที่นำไปใช้ได้จริง ด้วยเครื่องมือและสิ่งสนับสนุนการวิจัยที่ครบครัน
คณะวิทยาศาสตร์ พร้อมสนับสนุนนักศึกษาทุกคนให้เป็น Scientist ที่มีความสุข สนุกกับการค้นหาสิ่งใหม่ๆ และก้าวไปสู่แถวหน้าระดับสากล Science CMU
Be fun to the frontier.